อันนี้ก็คือเว็บไซต์นะคะตัวอย่างของ immersity AI นะคะก็จะเห็นนะคะว่ามันจะเป็นเหมือนกับภาพนะคะแล้วก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูเป็น3มิติมีชั้นนะคะแล้วก็มีความลึกนะคะอย่างเช่นคนนะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี background มีเหมือนกับมี layer นะคะสำหรับการสร้างภาพนะคะใน immersity AI นะคะเราสามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ได้นะคะด้วย Gmail ของเรา เดี๋ยวเรานะคะเลื่อนลงมาดูนะคะก็จะมีตัวอย่างนะคะ2D to 3D motion นะคะตรงนี้ก็อันนี้เนี่ยกลายเป็น 3D นะคะจะเห็นชั้นชัดเจน จุดโฟกัสของเราก็คือแบบนะคะตรงนี้ส่วนปลานีโมอื่นๆเนี่ยมันก็จะดูเป็นชั้นด้วยนะคะในน้ำซึ่งภาพในลักษณะนี้นะคะก็ถือว่ามันดูน่าสนใจมากขึ้นกว่าภาพปกตินะคะถ้าภาพปกติมันก็จะดูนิ่งๆนะคะแต่ภาพนี้เนี่ยมันไม่เชิงเป็นวิดีโอนะคะมันเป็นเหมือนกับ 3D motion นะคะมันก็ใช้กับการนำเสนอนะคะภาพนิ่งที่ทำให้ภาพนิ่งเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นได้นะคะเดี๋ยวเราลองเลื่อนลงมาดูนะคะซึ่งมันก็จะมีวิธีการปรับหลายอย่างนะคะตรงนี้อย่างเช่นเราแบบนี้มันก็จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะว่าจะปรับแบบไหนและมันเป็นแบบไหนนะคะแบบนี้นะคะเราชอบแนวไหนเราก็ปรับของเราเองได้นะคะสามารถที่จะกำหนดได้นะคะแนวนี้มันก็จะเป็นการซูมที่มันแตกต่างกันไปนะคะแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะที่ใช้นะคะ AI ตัวนี้นะคะในการใช้กับ product ต่างๆนะคะเราลองมาคลิกดูตัวอย่างของคนอื่นได้นะคะอย่างเช่นเดี๋ยวเรามาดูนะคะอย่างเช่น Nike นะคะตรงนี้เป็น Product นะคะเดี๋ยวคลิกเข้ามาดูเขาก็จะใช้นะคะกับภาพ Product สินค้านะคะแบบนี้อันนี้ก็ใช้สำหรับใน IG ได้นะคะก็จะเหมือนกับการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะคะที่เราสามารถที่จะกำหนดเองได้นะคะเป็นการโชว์ Product นะคะแล้วก็มีการตัดต่อเข้ามาด้วยนะคะแบบนี้มันก็ดูน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยการใช้ immersity AI นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวอย่างอื่นอีกนะคะก็จะมีหลายอย่างเลยลองเปิดดูนะคะเป็นตัวอย่างของศิลปินท่านอื่นนะคะอย่างเช่นภาพนะคะธรรมชาติตรงนี้ลองคลิกดูเราก็จะเห็นเลยนะคะว่ามันดูสวยขึ้นดูมีมิตินะคะมีชั้นนะคะตัวที่เด่นที่สุดก็คือต้นไม้นะคะต้นนี้ของเรานั่นเองแบบนี้นะคะก็สวยงามนะคะก็ลองดูอันอื่นอีกได้นะคะก็จะมีหลายแบบเลยอย่างเช่นลองดูภาพคนบ้างนะคะภาพคนก็จะเป็นแนวนี้ มันก็ดูแบบว่ามีชั้นนะคะ เหมือนกับลอยขึ้นมานะคะทำแนวเป็นแฟชั่นแนวนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครแบบว่าชอบแนวนี้มันก็จะดูเป็นมิตินะคะ มีมิติมากขึ้น ทันสมัยนะคะ ดูเป็นแบบแนวสมัยใหม่นะคะ ก็อันนี้ก็คือเครื่องมือที่เราสามารถใช้งานได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะคะ ซึ่งสามารถที่จะพิมพ์นะคะ ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นี้นะคะ ในการที่จะสร้าง AI แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการสร้างภาพเคลื่อนไหว 3 มิตินะคะ ให้กับภาพของเรานะคะ ตอนนี้เราก็กดเข้ามาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลงชื่อเข้าใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงชื่อเป็น Gmail ของเรานะคะ ตรงนี้คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นเราติ๊กถูกไปนะคะ กด Confirm ไป ส่วนนี้นะคะก็กากบาทไปก็ได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีข้อความขึ้นมานะคะ ก็คือ immersity AI นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะกด Start ไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะอัปโหลดนะคะภาพของเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า immersity AI นะคะสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวเราจะแปลเป็นภาษาไทยให้ดูนะคะ เราสามารถที่จะลากนะคะแล้ววางรูปภาพของเราหรือว่าวิดีโอของเราตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นนะคะ อัปโหลดตรงนี้สามารถที่จะทำการเคลื่อนไหว 3D ได้นะคะ แปลงภาพของเราให้เป็นภาพเคลื่อนไหว 3 มิติได้นะคะ แล้วก็การสร้างภาพ 3 มิติที่มีรายละเอียดแม่นยำนะคะ ก็สามารถทำได้แล้วก็พาผู้ชมเข้าสู่ฉากนะคะ แก้ไขความลึก ต่างๆนะคะ การ สร้างภาพและวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดภาพเข้ามานะคะ ก็เป็นภาพที่เราสร้างจาก Midjourney หรือว่า Leonardo ก็ได้นะคะ อันนี้คือภาพที่เราสร้างจาก Leonardo นะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมี Account ของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเครดิตนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อเครดิตเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ จะมีแบบนี้นะคะสำหรับการซื้อเครดิตนะคะ อย่างเช่น 1,200 เครดิตนะคะ ก็จะอยู่ที่ 10 เหรียญนะคะ ตรงนี้เราก็มาเลือกได้อยู่ทางด้านขวามือบนนะคะ เดี๋ยวเราอัปโหลดภาพเข้ามานะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีการขยับเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนภาพ 3D นะคะ ที่มันนูนขึ้นมานะคะ จะเห็นว่า น้ำนะคะ มันก็จะดูเป็นอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ตัวปลาหมึกตรงนี้ของเรานะคะ ก็ ดูเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ท้องฟ้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันเหมือนกับมันมี layer นะคะ ก็ทำให้ภาพของเรามันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ มันเป็นการเคลื่อนไหวแบบ 3 มิติที่เราเลือกนะคะ มันก็สามารถที่จะปรับได้ อย่างเช่นสไตล์แอนิเมชันนะคะ ตรงนี้ เราติ๊กลงมานะคะ แบบนี้เราสามารถที่จะเลือกสไตล์แอนิเมชันได้นะคะ ซึ่งเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะคะ การย้อนกลับแล้วก็ loop นะคะ อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับวนนะคะ วนแบบว่า เป็นวงกลมนะคะ มันก็เลยจะแสดงแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่ภาพของเรานะคะ อย่างเช่นถ้าเราเลือกที่แนวตั้งนะคะ แบบนี้มันจะเหมือนกับขึ้นลงนะคะ ขึ้นลงเป็นแนวตั้งนั่นเองนะคะสำหรับภาพของเรา ถ้าแนวนอนนะคะ มันก็จะเหมือนกับ ขวานะคะ แล้วก็ซ้ายเบาๆนะคะ แบบนี้ การขยับเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าเป็นวงกลมมันก็จะเหมือนกับ ขึ้นวงกลมช้าๆนะคะ การเคลื่อน แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับวนนะคะแบบนี้ แล้วก็ซูมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการซูม อันนี้จะเหมือนกับการซูมออกซูมเข้าเลยนะคะ มันก็คือสไตล์แอนิเมชันที่มันแตกต่างกันนั่นเองนะคะ dolly นะคะ อันนี้คือการ dolly ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ซูมจากทางซ้าย ซูมไปทางซ้ายนะคะ ก็จะซูมเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ซูม center นะคะ ซูม center ตรงนี้ก็คือจะซูมเข้ามาที่ตัวปลาหมึกตรงนี้ของเรานะคะ ค่อยๆซูมเข้ามา แบบนี้ ซูมไปทางขวาก็จะซูมทางนี้นะคะ แล้วก็กำหนดเองนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถกำหนดได้นะคะ เมื่อเราเลือกกำหนดเองนะคะ เราก็มาปรับตำแหน่งตรงนี้ได้นะคะ อย่างเช่น เชิงเส้นนะคะ เชิงเส้นเป็นแบบนี้ วงกลม เป็นแบบนี้ เราก็มาปรับได้นะคะ อย่างเช่นเราปรับแบบนี้ ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะหมุนเป็นวงกลม แต่ว่าเป็นแนวนี้นะคะ ให้เราเห็น เราก็เหมือนกับปรับกล้องได้นะคะ ก็ง่ายมากนะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ ตรงนี้ ถ้าเชิงเส้นมันจะเป็นแบบนี้ เราก็หมุนได้ เราอยากให้มันใกล้นะคะ ประมาณนี้ ปุ๊บ แต่ประมาณนี้กำลังสวยนะคะ อันนี้ก็คือส่วนของ การกำหนดเองนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ต้องการกำหนดเองก็ตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือการซูม จากนั้นเดี๋ยวเราจะปิดอันนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Style Animation นั่นเองนะคะ จากนั้นเรามาดูปริมาณการเคลื่อนไหวบ้างนะคะ ซึ่ง immersity AI นะคะ ตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ มันชื่อว่า Layer Pick นะคะ ก็จะเป็น AI ตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้นะคะสำหรับการทำให้ภาพของเรามันเป็น 3D แล้วก็ดูน่าสนใจแบบนี้นะคะ มีมิติขึ้นมานะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเขามีลายน้ำอยู่นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อย่างเช่นปริมาณการเคลื่อนไหวตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าเราลดลงไปนะคะ มันก็จะเคลื่อนช้าลงนั่นเอง แต่ถ้าเรานะคะเคลื่อนแบบนี้นะคะ มันก็จะเคลื่อนเข้าไวมากนะคะ เราจะเห็นว่ามันซูมเข้าซูมออกนะคะ ไวมากเลย แล้วเราก็สามารถที่จะกดรีเซ็ตตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเราไม่โอเคนะคะ แบบนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่าปลาหมึกของเรานะคะ มันซูมเข้าซูมออกนะคะ ดูน่าสนใจเลยนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นเหมือนกับภาพเล่าเรื่องนะคะ เป็นภาพกิฟหรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น 3นะคะประมาณนี้เหมือนเดิมละกัน อันนี้ก็คือปริมาณของการเคลื่อนไหว เราสามารถปรับปริมาณได้นะคะ จากนั้นก็คือความยาวของแอนิเมชันนะคะ เราก็เลือกได้ ซึ่งอันนี้นะคะ beta ฟรีนะคะ ตอนนี้เนี่ยยาวถึง 10 วินาทีเลยนะคะ เราก็มาเลือกได้อันนี้ก็มาเลือกได้นะคะ ความยาว อันนี้คือแบบว่าเร็วมากนะคะ เข้าออกนะคะ ลองเลือกเป็นนี้ละกันนะคะ จากนั้นอันนี้คือจุดโฟกัสนะคะ เลื่อนลงมาเราสามารถกำหนดจุดโฟกัสได้นะคะ อย่างเช่นปิดไป มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันจะเหมือนกับไม่มีจุดโฟกัสนะคะ แต่ถ้าเรานะคะ เลือกนะคะ จุดโฟกัสเนี่ยก็คือปลาหมึกนั่นเองนะคะ มันก็จะ ปรับนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็คือการขยายขอบนะคะ สามารถขยายขอบได้นะคะ อย่างเช่น แบบนี้นะคะ มันก็จะเห็นขอบมากขึ้นนะคะ ก็เลือกได้ แล้วก็แผนที่นะคะ ความลึก วิธีการซูมเข้าออกนะคะ ตอนนี้เราสามารถที่จะซูมเข้าออกในการแก้ไขแผนที่เชิงลึกเพื่อที่จะควบคุมการวาดละเอียดมากขึ้นได้นะคะ โดยเราจะใช้เคอร์เซอร์ เพื่อชี้ตำแหน่งที่เราต้องการซูมเข้าซูมออกนะคะ จากนั้นก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะอันนี้เขาก็จะบอกเรานะคะ เรากดเข้าใจแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นปลาหมึกนะคะ แล้วก็ มีนะคะ อย่างเช่นความลึกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในด้านของภาพ3มิติบ้างนะคะ คลิกเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือภาพ3มิตินะคะ อันนี้ก็คือปริมาณความลึกของภาพ เราสามารถที่จะสร้างปริมาณความลึกของภาพตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็ปรับได้ อันนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนกับมี2สีนะคะ แนวนี้ก็ ดูเท่ดีนะคะ ภาพแนวนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็แนวนี้นะคะ มีการปรับนิดนึง ขยับนะคะ ก็เมื่อเราโอเคแล้วเราก็ส่งออกไปนะคะ เครดิตมันก็จะลดลงนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ ดูเต็มจอได้นะคะ ซึ่งเครื่องมือ AI ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับการที่เราจะทำเป็นภาพ3มิตินะคะ แนวนี้ หรือว่าภาพเคลื่อนไหว3มิติแบบนี้นะคะ ก็ใช้เล่านิทานนะคะ ทำเป็น แอดโฆษณา หรือว่า เป็นงานอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันมีแบบชัดเจนนะคะ มันก็เลยเห็นการแยกส่วนชัดเจนสวยงามนะคะ แบบนี้ก็ลองเล่นกันดูนะคะสำหรับ immersity AI นะคะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เราก็สามารถจะสร้างภาพแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวในคลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับ AI ตัวอื่นกันต่อนะคะ เนื้อหาก่อนหน้านี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเนื้อหาตัวอย่างนะคะ จากคอร์สเรียนรู้ AI ฟรีจาก Donovan ART CG ของเรานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ความรู้เกี่ยวกับ AI ใหม่ๆ และก็ซอฟต์แวร์ AI ที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้นะคะ สามารถที่จะลงเรียนคอร์สฟรีจากทางเราได้นะคะ เพียงแค่กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube จาก Donovan ART CG เท่านั้นนะคะ สามารถที่จะเข้าเรียนรู้ได้ฟรีนะคะ ซึ่งในคอร์สเรียนรู้ Top AI ที่น่าสนใจปี 2024 ใหม่ล่าสุด ตรงนี้นะคะคอร์สที่คุณจะได้เรียนรู้ AI หลายตัว ที่ควรรู้ในปัจจุบันมากกว่า 10 ตัวที่น่าจับตามองนะคะ เราจะนำมาสอนแนะนำการใช้งานและเข้าใจง่ายที่สุด ถ้าคุณสนใจในด้านของ AI เทคโนโลยีใหม่ๆ ตรงนี้สามารถที่จะสมัครเข้าเรียนฟรีกับทางเราได้แล้ววันนี้นะคะ เพียงแค่กดติดตามนะคะ Facebook ของ Donovan Art CG และ YouTube ของ Donovan Art CG นะคะ จากนั้นแคปภาพหน้าจอการกดติดตาม ส่งให้แอดมินที่เพจ Donovan Art CG ได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มเรียนรู้ได้ทันทีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคอร์สนะคะ แล้วก็เนื้อหาต่างๆ ที่เราเตรียมมาให้ทุกคนนะคะ